เธอเข้าบ้านกันไหม
เออเออจะดีเหรอ
อืม ก็ ดี
อืมนี่บ้านพี่ธีนะ
เขาไปซื้อของไกด์
เซนครับ Official
โอ้ยสดชื่นเหรอไหมเอ้ย พี่ว่าไว้เราจัดงานแบบนี้บ่อยๆที่บ้านพี่ไหม
โอ้ได้พี่ชาย
เออแม่งโคตรแบบโคตรเฟี้ยวโคตรฟินอะ
จีบก่อนได้ไหม ค่อยมารักกันทีหลัง
อื
อะไรมึงยัง
มเมาแล้ว
อ่ะฮะ
มึงเมาเหรอร้องเพลงนี้ ปกติฟังคาราบาวฟังบิ๊กแอสวันนี้ร้องเพลงอะไรมึง
ไม่ชอบไหม
โอ้
เนี่ย
<laughs>
โหบิ๊ก
จีบ
แหม
แอส
ก่อนได้ไหมค่อยเปลี่ยนแนวไงค่อย
เป็นแนวอ๋อ
เออ
มารักกันทีหลังเนี่ยเออหากตัวเธอพร้อมเรา
เป็นแนว
เอ้ย
เรียกว่าที่รักได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรของมึงแปลกๆเว้ยเอ้ยแล้ววันนี้ใครทำไก่ย่างเนี่ย
อืม เลิฟเป็นไก่ย่างทำไมอ่ะพี่ชาย
ฮะ
โคตรอร่อยเลย
อืมอ่ะพี่บาสทำ
มึงซื้อจากอันนี้แม่ไก่ย่าง8
ไป
ดาวป่ะเนี่ยมึงซื้อมา
เฮ้ยทำเองทำ
อ๋อแปดดาว
จริงเหรอเชียโคตรอร่อยอร่อยจริง
เองทำเอง สูตรแม่สูตรแม่สูตรแม่
เชียไม่ใช่มาจาก Google ใช่ไหมเชียแม่งต้องขอ
ว้าว อ่าไม่เหลือหรือเปล่า
กูต้องไปขอสูตรแม่งมาทำมาแล้วว่ะบาสโคตรอร่อยเลยว่ะ
ไม่
เออ
เชียอร่อยจริงนี่อร่อยจริง
อันนี้สูตรแม่ผมก่อนตายพี่
อ่ะอุ้ย
ซึมเศร้าเลยไอ้เฮีย
โอ้ เออ อ่าอ่าไม่ยอมใจ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เออแล้วเมื่อไหร่ไอ้เฮียบอสจะมาวะ
ยอมใจ
<coughs> เฮ้ยพี่ไม่เอาครับไม่ไอเฮียครับพี่คำหยาบ no no no
อะไรของมึงเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่แล้ว
เปลี่ยนไปเมายังเมาเมาปะเนี่ย
เมื่อกี้ในไลน์กลุ่มอ่ะมาได้ทักบอกบอสยังว่าให้บอสมันมา
บอกแล้วนะพี่
ไม่ไอสิพี่ต้องเรียกว่า
เอา
ยังไม่ไอเลย
บอสเลย อ๋อเหรอ
เออ
ไม่หนูทักบอกมันแล้ว
ผมได้ยินว่า
ไอ้บอสมันใช่แล้วว่ะ
มันอะไร
มันเอ้า
อะไร
อะไร
ไม่มันส
มึงเป็นอะไรของมึง
ิคุณบอส
อะไรคือไม่มันอ่ะต้องเรียกยังไงอ่ะทักบอกเขาแล้วค่ะอ๋อ
เนี่ย
เอออย่างนั้นแหละ
เออ ไม่แต่ว่า
<laughs>
เมื่อกี้อ่ะเหมือนว่ามีคนโทรมาตอนพี่เข้าห้องน้ำอ่ะไม่รู้ไอ้บอสหรือเปล่ามันโทรมาบอกว่าไปธุระเดี๋ยวมันรีบมาอะไรสักอย่างไม่รู้ใครเหมือนกัน หรือไอ้บอสวะ
อืม
อืม
ไอ้บาสมันลองโทรหาไอ้บอสดิ
โทรศัพท์อยู่ในบ้าน
อ่าอ่าอ่าโทรศัพท์อยู่ในบ้าน
เออเดี๋ยวกูไปหยิบให้ตั้งอยู่ตรงไหน
เออวางอยู่จำไม่ได้
โอ้ยเอามาเออ
อ่าเดี๋ยวหนูหยิบให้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 
เดี๋ยวกูไปเข้าไปหากันมาเอาเบียร์เพิ่มด้วย
อ่าโอเค
โอ้ย ต้องมาอีก2 ขวดดีกว่า ไอ้มาฝากทิ้งไว้ดิ
อ่าไหนไหนอ่าอ่าอ่า
นั่นน่ะด้านหลังไหนมึงเจอโทรศัพท์มันยังอะ
นี่พี่
ไหนดูดิโอเค ไอเอ้ยมันไม่ใส่รหัสผ่านด้วยว่ะ
หนูจริงด้วยอ่ะโคนเลย
เหมือนเด็กเลยว่ะ เอาไอ้บาสโทรหาไอ้บอสเข้า เฮ้ย แล้วไหนของไอ้บอสมันชื่ออะไรมึงไม่ได้เป็นเพื่อนกันเหรอ
ฮะ
ไหนวะคนไหนใครบอสวะกูไม่เห็นเลย
นี่
ไหนมึงโทรหาไอ้บอสดิ
อย่าเหยียบ
นี่นี่
หมูได้ไหมอ่ะพี่
คนนี้ไงคนนี้ไง
ไหนเงยหน้าขึ้นดิมองไม่เห็น ไหน
นี่อ่ะ
เนี่ยเงยขึ้นมา
เอ้ย
ไหนเอ้ย
บอสที่ไหนนะมันเขียนเบฟอันนั้นน่ะ
เออเขียนผิดเป้าทำไมเขียนเบบอ่ะ
ไม่ได้เขียนนะ
ไม่อะไรคือไม่ได้เขียนนะเบบแบบที่รักด้วยเนี่ย
เบฟไง
อะไรอะไร
เบฟไงเบฟที่รักอ่ะ
เออเบบแบบที่รักด้วยเนี่ย
เอ้ย อะไรของมึงมึงหล่อนปะเนี่ยมึงดูดม้าเยอะเนี่ย
เมมผิดหรือเปล่า
เฮ้ยผมไม่เล่นพี่ผมไม่ใช่พี่
เออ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 ไม่เป็นไรกูไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
อ่ะ ไปเมม
อืม
ไปเมมเบอร์บอสเป็นเบอร์แฟนหรือเปล่า
เธอ
เออ
โทรเธออะไรอะโทรก่อนฮัลโหล มายัง
อืม
อ๋อโอเคนะครับ
ฮะ
โอ้โหครับ
รีบมานะ
ครับ
มึงโทรหาใครเนี่ยกูเริ่มข้องใจนะ
อ่ะฮะ
คุยซะเพราะเลย
<chuckles>
ถามดิถึงไหนแล้วถามดิถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวมันก็มาแล้วอย่าไปจิ้มนี่มันขับรถจู
ถึง ไหนแล้วอ่ะ
เธอเดี๋ยวพี่ได้ยินไหมเธอเมื่อกี้เธอถึงไหนแล้ว
เธอเหรอ
อ๋ออ๋อใกล้ใกล้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อ๋อ
อะไรของแม่งวะ
กินต่อกินต่อกินต่อ
เออ
เออ
<clears throat> โอ้ยเจ็บคอ
แปลกประหลาด เออเจ็บคอ
อ๋อ
<coughs>
แอะแอะอ่ะอันนี้ย้อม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 คอย้อมใจ
ไม่กินไม่กินฉันไม่กิน
อ๋อทำไมเอาไม่กินโอ้
โอ้ย
โอ้เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้โห
โห ยอดมนุษย์อีกแล้ว
เออผมมาแล้วครับ
มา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 ไอ้บอสบอสมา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 น้องมา
อ่า
นั่ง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 เว้ยมานั่งนั่งนั่งเฮ้ย
รอนานไหมเนี่ย
ไอ้บอสมึง เพิ่งมาใช่ปะไปหยิบเบียร์เลยในบ้านไปไปไป
โอเค
เฮ้ยมึงหล่อขึ้นเลยนะบอส
เฮ้ยพี่พี่ทีพี่สลับ
<chuckles>
อะไร
ที่สลับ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 
ฮะ
เอา
ที่
ทำไมอ่ะ
สลับที่สลับที่เออไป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 
กูนั่งตรงนี้
ไง
ไม่เป็นไรพี่ไป
โอ้ อ่า
เอาไม้นั่งข้างในน้อง มันไล่กูเฉยเลยวะอะไรของมันวะ
นั่นดิ
ไม่ได้ไล่เออแบบยังไงอ่ะคือลมทางถนนมันเข้าหลังนี่มันเย็นดีใช่ตรงนั้นมันร้อน
อ๋อ
อ๋อเออเออโอเค
เหรอ
มาแล้ว
เออ
ไหนเออนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยเฮ้ยวันนี้ไอ้บาสทำไก่ย่างโคตรอร่อยลองชิมดูจริงโคตรอร่อยเออ
เอาเหรอพี่ วิ่งหน่อยจริงด้วย
เอ้ยมามามาชนชนแก้วชนแก้วชนแก้วหนึ่งสองสามชน
เออ
อืม
อ่ะผมเอาโค้กชนอ่ะ <chuckles>
โอ้
โอ้ย
เออบอสหน้าตาดีขึ้นนะพี่เนาะ
เออมันหล่อขึ้นเว้ยบอส
ใช่ปะเออ
มึงไปทำอะไรมาบอสหล่อจังวะ
ไม่ได้ทำอะไรนะพี่
โอ้โหมึงจะบอกว่ามึงหล่อธรรมชาติไอ้เหี้ยหลงตัวเองเกิน
<chuckles>
แบบหล่ออะไรอย่างเงี้ยแบบเออหน้าตาดี
เออ
<laughs> อะไรอ่ะเธออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเหี้ยอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
เฮ้ยเหี้ยอะไร
อ้าว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรคือเดี๋ยวนี้ชมเพื่อนไม่ได้
เออตัวเองเพื่อนหล่อ
เอ้ยก็ ไม่
อิจฉาเหรอ
กว่าไม่ได้
ได้ว่า
อิจฉาเหรอ
ก็ไม่ได้ว่าก็ไม่ได้ว่าดีก็ไม่ได้
เออ
นะก็เขาหล่อไงเลยชมเออไม่ได้เห
ว่าดี
เออ
รอ
โอ้ย
<coughs> โอ้ยกับแอมด้วย
ก็ไม่ได้ว่าดีเออ
อุ๊ย
โอ้ยไอ้ไม้กึ่มๆแล้วว่ะไอ้เหี้ยกูซัดไปเร็วเกินอ่ะไอ้เหี้ยต้องกินตั้งแต่บ่ายสองอ่ะไอ้เหี้ย
เออ เอ้า
อร่อยปะไก่อร่อยปะ
กูกิน
อืม
ไก่อร่อยปะ
มันไม่เคยถามกูเลยว่าไก่อร่อยไหม
อืม
เอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูว่ากูจะเดินไปซื้อจุดสักนิดนึงอ่ะไอไอไอบอสไปด้วยกันปะ
อะไร โอ้โห
เออไม่พี่ผมอยากนั่งกินต่ออะ
เออโอเคไอบอสไปเปล่า
อ๋อเขาเพิ่งมา
ไม่อะผมก็จะอยู่กินต่อ
อ๋อ
เอา
ไอ้ไม้
อืมไม่เหมือนกันพี่
โอ้โห
ยังขี้เกียจ
ไป ไม่ไอ้ไม่ไป
เอาอะไร
ไปไป
อะไรไปไหน
ไป
ไปไหน
ไปไปไปเถอะไปเถอะ
เออน่ะ
ทำไมเราต้องไปเอา
ไปไปไป
เออน่ะอย่างนั้นก็ไปกับกู
เออไปเป็นเพื่อนพิธีหน่อยไปเป็นเพื่อน
เอา
เออ
เออพิธีเขาเหงา
เอาไปเอา
ถ้าพิธีโดนฉุดขึ้นมาทำไงอ่ะ
โอ้โหแล้วนั่นมีโดนชูโอ้โหเอาไป
เขาไม่ฉุดกูหรอก ไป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 
เอาไปอะไรวะพี่
โอ้ยบ้านแปลกๆไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซื้อช็อกโกแลตให้กินซื้อขนมเลยดีกว่าไป
โอ้โหพี่แกแอมนี่ชัดมากหืมชัดๆหืมไม่ได้ยินนะชมว่าที่แกแอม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 อยู่นั่นน่ะ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง อะไร ไม่มึงก็คิดมากมันเป็นเพื่อนกันมันเป็นผู้ชายเหมือนกันมันไม่ได้เป็นอะไรกันเออ
อืม
ไป
เชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อร้านป้าแมวอะตรงนั้นอะไป
ป้าแมวเอาไป
อยากกินอะไรอยากกินอะไรช็อกโกแลตไหม
อยากกินช็อกโกแลตพี่เต็มที่
ได้กูซื้อให้10 แท่งเลยมึงกินเลยน้องเอาเลย
ไม่อยากได้20
โอ้โห20 บาทกูให้เต็มเต็มเต็มที่เอาไปเลย
ไม่20แท่ง
เอาเลยไอ้สัตว์
เธอเข้าบ้านกันไหม
เออเออจะดีเหรอ
อืม ก็ ดี ได้
อืมนี่บ้านพี่ธีนะ
อืมเขาไปซื้อของไกด์กลัวทำไมรีบๆเดี๋ยวก็จบ
เออก็ได้
ไปไปเธอไป เข้าบ้านกัน
ต้องรีบๆนะ
เออได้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  เฮ้ย ไกลแล้วเนี่ย
เร็วๆนะ
เร็วอีกแค่ เร็วอีกแค่นิดเดียวเร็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 วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวเขาจะกลับมาไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ทันหรอกนะเร็วเร็วเดี๋ยวก็ใกล้เสร็จแล้วเร็ว
โอเค
เออ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออ
เฮ้ย
อ้าย
ไม่กูเลี้ยงมึงทีอย่างนี้มึงกินโหเลยนะ
อะไร ไม่โหนี่นี่นี่
โหบอกเอาช็อกโกแลต20แท่งแล้วมึงยังกินไอติมอีก
อ๋อมันอยากกินไอติมอ่ะ
มึงไม่เอาตังค์มาเลยสักบาทอ่ะ
เอาก็โหมาปาร์ตี้บ้านพี่ทั้งทีใครเขาเอาเงินมากัน
อ้าวไอ้บายแล้วมันสองคนไหนไปไหนอะ
เอ้ย
เออเสียงกันนี้
ไม่รู้หนูจะเข้าไปเอาเฮ้ยหนูจะเข้าไปเอาเราเพิ่มอะไรวะ
โอ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เร็วเนี่ยก่อนที่เขาจะกลับมาเร็วเร็ว
อะไรวะ
เฮียแล้วไหม
อะไร
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอีกนิดเดียว
อะไรอ่ะน่ากลัวพี่ชาย
เอ้ยเออเร็วเร็วเร็ว
พี่หนูไม่
เฮ้ย
เออ
ดูแล้ว
มันอยู่บนเตียงกูด้วย
ไม่ เนี่ย
อะไรเตียงพี่เหรอ
เร็วเร็ว
เฮ้ยทำเฮียอะไรกัน
เอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ย พี่หิมะ
โอ้ยเนียนเลยเนียนเลยไม่เห็นเลย
ไม่เลยทุกคน
มึงทำเฮียอะไรกัน
ทุกคนแอบเรียน ทุกคนแอบ
ก็
ทำอะไร
เรียน
นี่ไง <coughs> ก็นี่ไงพี่ผมถ่ายคอนเทนต์เนี่ยที่มันกำลังดังๆไอ้หยามซีโอผมเลยมาเต้นบนเตียงพี่เนี่ย
เรื่องอะไรคือจะเสร็จแล้วอะไรคือรีบๆอะไรอะไรของพวกมึง
ไม่ก็พี่จะกลับมาไงเดี๋ยวพี่กลับมาก่อนเลยใช่ใช่เนี่ยผมเตรียมกล้องตัวใหญ่มาเผื่อถ่ายด้วยเห็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่
มึงถ่ายหนังมะเนี่ย
โอ้มันคือต้องมันเออ
หนังเอปะเนี่ย
ไม่ <laughs> ไม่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 ผมถ่ายหนังบีพี่
อ๋อ
อ๋อแล้วมึงอะไร
A B C D E F G
แล้ว -10ไม่ผ่าน เอ้ยแล้วพวกมึงเรียกกันบงบงเบเบฟเธอเธอนี่คืออะไร
ผมก็ช่างมันไงพี่
อะไรชับแชบชับแชบนะชับชับชับแชบอะไรชับแชบ
อ๋ออะไรนะ
ก็ชอบมันไงผิดอะไรก็โลกมันเสรีแล้วใช่ไหมตอบเข้าไปดิ
มึงชอบกัน เสรีเรื่องอะไรกัญชาเหรอพวกมึงดูดกัญชาเพี้ยนเหรอ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
เออ
อะไรอะอะไรอะไร ChatGPT ไม่ใช่อ่า
LGBT
LGBT
<laughs>
หรือเปล่า
อ๋อคือทั้งคู่ชอบกันเหรอ
เออ
อาจจะใช่ไหม
ประมาณนั้น
เออ
โอ้มาวัดวัดกัน
อ่า
กูไม่เชื่อดิลองจุ๊บกันให้กูดูดิ
หน้านั้น อะไรหัน
จบอ่ะจบเลย
เอ้ย
ลองจุ๊บกันดูให้ดูหน่อยดู จุ๊บกันให้ดูหน่อย
เอาเลยเต็มที่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เนี่ยหนูนั่งมองอยู่ไม่ใส่หน้าไม่ใส่หน้า
นะคนเราชอบกันนะต้องมีกันบ้าง
เอ้ยชอบกันจริงเปล่า อะไรอะไรอะไรถอยอะไรเขินเขินเขาเขินพี่เขาเขิน
เออกูล้อเล่นน่ะเออไม่เป็นไรหรอกพวกมึงจะรักกันหรือไงกูก็ไม่ติดหรอกเพราะมันเปิดโลกเสรีแล้วกูแค่อย่าทำอะไรให้อย่าทำอะไรกันก็ได้แต่อย่าให้เตียงกูเลอะก็พอเออกูไปเล่ากับไอ้ไม้ต่อละ
ฮะฮะแล้วทำไมมันต้องเลอะด้วยอ่ะ
ก็ห้ามเลอะไงจะทำอะไรก็ได้มึงจะเต้นกันจนเหงื่อออกแต่ห้ามเลอะเตียงกู อ๋อ
อ่ะฮะ
ทำไมไม่
อะไร
ไอพี่โน้ตบุ๊กพี่ผมขอนะ
ขอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมึงไปขโมยปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเรื่องของมึงอ่ะมึงเอาไปดูหนังอะไรกันแล้วแต่มึงดู Netflix มากินเหล้าต่อเถอะน้อง
ไม่ผมจะกลับบ้านละเจอกันบ๊ายบายพี่โน้ตบุ๊กพี่ผมเอากลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
อ่า
หอมแก้มกันจนเขินไงเมื่อกี้กูว่ามันต้องหอมแก้มแน่เลยว่ะ
อ่า ก็คืออ่า ก็คือทิ้งแฟนอยู่นี่อ๋อขับรถอืม
เขินกลับบ้านเลยเดี๋ยวก็ไปหาในมึงกันต่อ
ไป อืมไปกันคนละทิศคนละทางอะไรวะเนี่ยคนนึงทางนู้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
สัตว์ต้องลง Facebook แซวแม่งเลยฮะ
เดี๋ยวแล้วโน้ตบุ๊กพี่อะ
พรุ่งนี้เขาให้เอาคืนไปกินเหล้ากันไป
อืมเอาไว้
หิวเหล้า
แล้วหนูจะกลับไงเนี่ย
นั่ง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 เออนอนบ้านพี่ได้เดี๋ยวพี่
วะ <chuckles> ไม่ได้
ได้
เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมเธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม